เพื่อนเอไปเก็บผักคะนา้ายอดผักคะน้ามาผัดให้ลุงหันมากินกับสเต็กนะคะเอจะทำผักคะน้าให้ลุงหันกินกับสเต็กค่ะลุงหันแกชอบแกชอบสุกๆเนาะแกไม่ชอบแบบและแกไม่ชอบกระเทียมด้วยก็ไม่ใส่กระเทียมให้ ไม่ใสก่กระเทียมแม่แกมนนิดนึงผัดสเต็กก่อนนะฮะอะไรดีก่อนถ้าผัดสเต็กก่อนถ้ามันเหลือเราจะกินไม่ได้ต้องผัดมันต้องผัดไอ้นี่ก่อนเราจะไม่ใสก่กระเทียมให้แก พ่อแกเป็นคนไม่ชอบกระเทียมก็ชาน้ำมัน,น,นะะอันี้แหละค่ะอ่ะเพื่อนเอ็มไม่กินข้าวแล้วนะเอ็มกินมาม่าแล้วก็แล้วเอ็มกลัวเอ็มเน่ยท้องแต่กินมามา่าจะออกไปข้างนอกจะออกกำลัออกกาางกายแล้วค่ะไม่ไหวต้องเลื่อนออกกำลังกายแล้ว Okay ก็ไปซื้อเนื้อมาเราก็ชอบกินเนื้อซื้อเนื้อให้กัน,น,นแล้วก็ใส่เกลือใส่พริไทยแค่นั้นเลยเห้ว i'm Igjen ta ut. เสร็จแล้วนี่เลคะสเต็กปอง คาานี้ไม่ต้องใช้้ำมันก็ได้นะคะ อันอนี้นอกนะใช้ำมัน นี่เป็นสูตรเองนะคะเพื่อนอันนี้เป็นสูตรเอเองนะคเนนะเพื่อน Heb je een pilletje? Ja, ja, ja. Heb je een pilletje voor je maag? Ja. Wat heb je? Pak dan. Je thee, was op. Nee, hè? Zeg dat geen ja. Eerst zit een ja. dit. niet. Oké, één. Ja, niet. En dan heb je één week geen no problemen meer. Mm -hmm. Oh. Ja? Mm. Ach, Och, mm -hmm. King, yep, um. Já? Um. Mennt á um. Það er ekki í kæðalum hérna. Ótt að umsit og við með þetta í. Ég stúpti að það ekki í. Það er fyrir maður að leita. Ginn. Ég bæ mér mjög. Maar ga van het voor. Oké, okay, baby, Chibo. Zo ben ik Klopt, Je trekt dat ding nog een keer eraf, hè? Sorry. Je kijkt niet. Maak okay, die naar mij. Ik weet niet of ik daar lekker veel doe, hè? Mijn doet je er wel even. mij? ไม่เค็มให้กินผัดเป็นไงเค็มยอะไงกันลุงจะบอกแม่เลยโอ้ยเอฟโรบเบียดาสเต็ก dan gewoon een ruim mes geven. Dit met niet goed. <laughs> Lekker? Ja. Ken samen het op. niet ja, goed. Maar ik wil voorlopig geen biefstuk meer, oké? Okay? Oké. Okay. Genoeg nou. We hadden een boontje, of we zijn niet? Een boontje, papa. Daar We je een boontje. Wat Ja? ท้องเลยกินหน้าสองห่อต่อไปกะกินห่อเดียวแล้วมันท้องเ,เกิน ja hmm. oh. nee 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 ik vind het niet leuk nee nee ik vind het niet leuk. Met nee, niet zo nee, sorry? sorry ik zei jij ja, vind niet leuk niet zo op

Sorry. than five or six hundred ever. Workshops for the explored.

Eem. Eemmaatmaat. Wie bellen jij dus daar staan? Oh, mama. de Ah. Maar hoor mak, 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 mak. Im, here heb ik hier een een haar zitten bang? Nee. Het is wel warm, maar dat zie je hem. Nog niet. Nog niet. Oh, waar, ik vind hem. Noem hem im laka. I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 m เอแน่นท้องอิแน่นท้องพิงคพิงไม่สบ,บายไม่สบ,บายปวดท้องปวดท้องอเออกินมาม่ากิน<อ>มาม่าเออกินมาม่าเยอะไปไหน่อยกินมาม่าเยอะไปหน่อยเออพิงเลยไม่สบายพิงคเลยล้ำสบายเอเอกำลังจะกินเยอะอีกไหมเอ่อกำลังกับพิงจะไม่ต่ละ ว่าหลังจะกินเยอะอีกไหมเออว่าหลังกิจทีเยอะอีกไหมเอ,อไม่กินแล้วไม่เคยเหลาครับบาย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 ค่ะเพื่อนๆปวดท้องจริงบาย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 